สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงบอนสีฮกหลงนะคะเพื่อนๆ เร่งการแตกกอนะคะ เร่งสีนะคะเพื่อนๆสำหรับเนี่ยบอนสีฮกหลงนะคะ จะบางใบก็จะไม่มีสีเข้มนะคะเพื่อนๆ บางใบก็จะมีสีเข้มนะคะ นี่เร่งการกัดสีใบเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะ ที่อยู่ตามต้นโคนต้นนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะมดแมลงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เพลี้ยดำๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่มดแมลงนะคะ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มดแมลงเต็มเลยนะคะ เพลี้ยนะคะอยู่ตามซอกนะคะ ซอกของต้น บอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงด้วยนะคะบำรุงให้บอนสีฮกหลงนะคะ แตกกอดีนะคะ แล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะ ที่อยู่ตามนี่เลยยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ แม่วีก็จะใช้สูตรไหนวิธีไหนนะคะ ที่จะมาบำรุงแล้วก็ขับไล่มดแมลงนะคะเพื่อนๆ เพลี้ยต่างๆนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้ววัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆแม่วีก็ใช้มะกรูดนะคะมะกรูด แม่วีใช้แค่หนึ่งลูกนะคะ สารหอมระเหยนะคะที่อยู่ในเปลือกมะกรูดนะคะ จะช่วยขับไล่มดแมลงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ความเปรี้ยวกรดอ่อนนะคะ ก็จะช่วยเร่งการกัดสีใบนะคะทำให้ใบของฮกหลงนะคะ มีสีที่เข้มสวยขึ้นในพริบตานะคะเพื่อนๆ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้แตกกอดีนะคะ เติบโตเร็วนะคะ ใบสวยใบงามค่ะเพื่อนๆ ใบเด้งใบงามใบสวยนะคะ นี่จ้า สำหรับฮอร์โมนไข่นะคะแม่วีก็ได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ เพื่อนๆเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ต่อไปนี่ก็เป็นน้ำยาไล่เพลี้ยแมลงนะคะ น้ำยาไล่เพลี้ยและมดแมลงนะคะแม่วีก็ได้ทำไว้นะคะเพื่อนๆหมักไว้นะคะเพื่อนๆก็จะมีกระเทียมนะคะ ยาเส้นต้มนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะเพื่อนๆแม่วีได้ทำไว้ในคลิปแรกๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะช่วยขับไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะ ตามกระถางของต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆพวกเพลี้ยศัตรูพืชต่างๆนะคะ เมื่อได้กลิ่นนะคะ กลิ่นของ น้ำยาไล่เพลี้ยไล่แมลงแบบนี้นะคะ ก็จะหนีไปได้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ใช้น้ำเปล่าห้าลิตรเลยค่ะเพื่อน เมื่อวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ไปเลยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ใบเด้งใบสวยใบงามนะคะเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะเพื่อนๆสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยานะคะไล่เพี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นมะกรูดค่ะเพื่อนๆแม่วีก็จะหั่นมะกรูดนะคะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆบีบลงไปเลยนะคะเพื่อน น้ำมะกรูดนะคะจะมีความกรดความเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ ช่วยให้บอนสีของเรานะคะมีใบที่สวยงามนะคะ บีบใส่ไปเลยนะคะนี่ค่ะ สารหอมระเหยนะคะช่วยขับไล่มดแมลงนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นำไปบำรุงนะคะบอนสีฮกหลงนะคะเพื่อนๆเร่งการกัดสีนะคะแตกรากแตกกอนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะเราไปบำรุงเลยนะคะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ บำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะเพลี้ยที่อยู่ตามกระถางนะคะเพื่อนๆนี่เลยขับไล่ไปเลยนะคะกำจัดมดแมลงนะคะพร้อมบำรุงค่ะ ให้บอนสีฮกหลงของเรานะคะ นี่เลยค่ะมีสีที่เข้มงามนะคะเพื่อนๆแม่วีจะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ใบของบอนสีของเรานะคะมีสีที่เข้มงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า มดแมลงนะคะหนีกระเจิงนะคะเพื่อนๆดูสิคะนี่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 หนีกระเจิงเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไม่เหลือนะคะ อืมมดแมลงนี่นี่ หนีไปเลยจ้าเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงบอนสีนะคะฮกหลงนะคะแล้วก็หอมขับไล่มดไล่แมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่วีทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่วีขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ